เอนไซม์ง่ายนิดเดียว
สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์เอนไซม์วันนี้ผมมีศาสตร์การแพทย์ทางเลือกที่น่าสนใจ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวกับเอนไซม์มาฝากครับ แต่ก่อนอื่นเราไปฟังคำถามจากท่านผู้ชมกันก่อนเลยครับ ว่ามีข้อสงสัยอะไรกันบ้าง เกี่ยวกับเอนไซม์
ครับมะเร็งนี่เป็นโรคที่น่ากลัวนะครับ อย่างเช่นหลานผมเนี่ยเกิดเป็นมะเร็งที่กระดูกอ่อน ตรงช่วงขาที่ว่าพลิก อย่างนี้เอนไซม์พอจะช่วยได้ไหมครับ
เอนไซม์ช่วยได้แน่นอนครับ ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับโรคมะเร็งกันก่อนนะครับ มะเร็งเป็นโรคที่ร้ายแรงที่เกิดขึ้นได้กับทุกเพศ ทุกวัย และอวัยวะทุกส่วนของร่างกาย เราจึงควรไปตรวจร่างกายเป็นประจำ เพราะมะเร็งบางชนิดจะแสดงผลออกมาภายนอกร่างกายก็ต่อเมื่อเป็นระยะกลางและระยะสุดท้าย นั่นทำให้การรักษาเต็มไปด้วยความยากลำบากครับ บางรายหากตรวจพบในขั้นรุนแรง อาจมีอันตรายถึงชีวิตเลยนะครับนับว่าโรคมะเร็งนี้เป็นโรคที่ร้ายแรงน่ากลัวมากๆเลยนะครับ หลายคนอาจไม่ทราบว่าลักษณะเชื้อมะเร็งมีมากกว่า สองร้อย ชนิดเลยนะครับ มะเร็งคือกลุ่มของโรคที่เกิดเนื่องจากเซลล์ของร่างกายมีความผิดปกติที่ ดี เอ็น เอ หรือสารพันธุกรรม ส่งผลให้เซลล์มีความเจริญเติบโตผิดปกติ มีการแบ่งตัวเพื่อเพิ่มจำนวนเซลล์อย่างมากและรวดเร็ว ดังนั้นจึงอาจทำให้เกิดก้อนเนื้อผิดปกติขึ้น หรือมะเร็งนั่นเองครับถ้าเซลล์พวกนี้เกิดอยู่ในอวัยวะใดก็จะเรียกชื่อมะเร็งตามอวัยวะนั้น เช่น มะเร็งปอด มะเร็งสมอง มะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก มะเร็งเม็ดเลือดขาว มะเร็งต่อมน้ำเหลือง มะเร็งผิวหนัง ซึ่งมะเร็งแต่ละชนิดจะมีรูปแบบของโรคที่ไม่เหมือนกันนะครับ โดยสารตัวหนึ่งที่ส่งผลกระทบอย่างมาก และเป็นสาเหตุหลักของการเกิดโรคมะเร็งนั่นก็คือ อนุมูลอิสระครับ เพราะหากร่างกายมีอนุมูลอิสระมากเกินไปจนสารต้านอนุมูลอิสระทำงานไม่ทัน จะเกิดปฏิกิริยาเซลล์ หรือเยื่อหุ้มเซลล์ ส่งผลทำให้เซลล์เสื่อม และขยายตัวผิดรูป ดังที่กล่าวมาเบื้องต้นนั่นเองครับ แล้วสารอนุมูลอิสระเหล่านี้มาจากไหน เราแบ่งอนุมูลอิสระในร่างกายออกเป็นสองแบบง่ายๆครับ แบบแรกคืออนุมูลอิสระซึ่งเกิดภายในร่างกายของเราเอง เกิดจากกระบวนการเผาผลาญอาหาร หรือที่เรียกเป็นทางการว่ากระบวนการเมตาบอลิซึมสามารถเกิดขึ้นตลอดเวลา ซึ่งเป็นผลจากปฏิกิริยาเคมีและกิจกรรมของเซลล์ในร่างกาย ที่ต้องดำเนินการตามปกติ แบบที่สองคือ อนุมูลอิสระที่มาจากนอกร่างกาย ซึ่งเกิดได้หลายปัจจัยด้วยกันครับ เกิดจากการได้รับเชื้อโรค เกิดจากรังสี เกิดจากมลภาวะ เช่น ควันบุหรี่ ควันจากท่อไอเสียรถยนต์เขม่าจากเครื่องยนต์ การนำน้ำมันที่ใช้ทอดอาหารที่มีอุณหภูมิสูงๆกลับมาใช้อีก การปิ้ง การย่าง เรียกได้ว่าเกือบทุกอย่างที่มีการเผาไหม้ และการเผาผลาญนั่นเองครับ
เอนไซม์ง่ายนิดเดียว
ผมดื่มเจนี่ฟู้ดเป็นประจำครับ
ผมก็ดื่มเจนี่ฟู้ดเป็นประจำครับ
ผมก็ดื่มเจนี่ฟู้ดเหมือนกันครับ
เจนีฟู้ด ผลิตภัณฑ์ที่ผู้มีประสบการณ์มั่นใจ
เอนไซม์ง่ายนิดเดียว
และเอนไซม์จะช่วยได้อย่างไร เอนไซม์สามารถช่วยได้แน่นอนครับ เพราะสารต้านอนุมูลอิสระนั้นเป็นสารจำพวกเอนไซม์ เป็นเอนไซม์ในกลุ่มซูเปอร์ออกไซด์ซึ่งประกอบไปด้วย เอส โอ ดี คาตาเลส เพอร์ออกซิเดส เป็นเอนไซม์ที่สามารถชะลอและป้องกันการทำปฏิกิริยาในเซลล์ หรือที่เข้าใจง่ายๆ ก็คือช่วยบล็อกมะเร็งนั่นเองครับ และเอนไซม์เหล่านี้ยังช่วยซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ทำให้เม็ดเลือดขาวแข็งแรง เมื่อเอนไซม์ส่วนหนึ่งไปช่วยทำลายโปรตีนที่ห่อหุ้มป้องกันเซลล์มะเร็ง สารที่ห่อหุ้มนั้นถูกกำจัดออก เม็ดเลือดขาวที่แข็งแรงก็จะเข้าไปทำลายเซลล์มะเร็งได้อย่างสะดวก เมื่อร่างกายเริ่มแข็งแรง ผู้ที่ป่วยก็จะเครียดน้อยลง ลดกระบวนการเผาผลาญภายในร่างกาย อนุมูลอิสระก็จะยิ่งน้อยลง ทำให้ร่างกายโดยรวมดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ อีกอย่างหนึ่งที่ช่วยให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งฟื้นตัวได้เร็ว นั่นก็คือการดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอครับ เลือกรับประทานอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งจะเป็นอาหารที่มีเบต้าแคโรทีนสูง อาหารที่มีวิตามิน อี และ ซี สูง จำพวกผักใบเขียวทุกชนิด ผลไม้ที่มีสีเหลือง และผักผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวครับ ที่สำคัญต้องทำจิตใจให้สดชื่นและเข้มแข็งด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับเอนไซม์ให้มิสเตอร์เอนไซม์หาคำตอบให้คุณนะครับ